สวัสดีแฟนเพจที่ที่นี่ลิเวอร์ตูนนะครับก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์นะฮะแล้วช่วงนี้ฟุตบอลทีมชาติเนี่ยมันก็เข้ามาเตะก็แฟนลิเวอร์พูลก็ได้พักเยอะหน่อยนะฮะ แต่ก็มีนักเตะของเราไปเตะทีมชาติเหมือนกันนะอย่าง โอซานคาบักที่ถือว่าทำผลงานได้ดีก็หวังว่าคาบักก็จะ เอาฟอร์มที่เล่นกับทีมชาติตุรกีเนี่ย เรียกว่ามาเล่นในทีมลิเวอร์พูลให้ได้แบบ เร็วที่สุดปรับตัวให้ได้นะแล้วก็เชียร์เชียร์อยู่นะโอซานนะให้ได้เซ็นสัญญาถาวรนะครับทีนี้ในช่วงโปรแกรมทีมชาติเนี่ยนะครับโอเคพวกที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาติก็ซ้อมกันไปนะพวกที่ไปเตะทีมชาติก็รับใช้ชาติกันไปในขณะที่แฟนบอลก็ยังติดตามข่าวสารต่างๆนะครับซึ่งในเรื่องของการซื้อขายย้ายตัวย้ายทีมข่าวลือเนี่ย มันก็มันก็ยังมีมาอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะน่าเบื่อบ้างเพราะว่าบางทีมันก็วนอยู่เรื่องต่อสัญญาจีนี่เรื่องเอ่อนักเตะใหม่นะครับจะเป็นใครเป้าหมายมีใครบ้างอะไรเงี้ยซึ่งนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนักข่าวก็ต้องพยายามหาข่าวนะครับส่วนเราเนี่ยรับข่าวจากเมืองนอกมันก็อดมันก็มันก็หลีกหลีกไม่ได้นะครับที่จะต้องมีแหล่งข่าวที่เราหามาก็ต้องจาก สื่อต่างๆนะครับสื่อที่น่าเชื่อถือได้สื่อที่ น่าเชื่อถือพอประมาณหรือว่าสื่อที่อาจจะต้องฟังหูไว้หูเลยอะไรเงี้ยคือ เราติดตามข่าวสารก็ ฟังหูอ่าพูดง่ายๆว่าแยกแยะหรือว่าลองวิเคราะห์กันดูบางทีวิเคราะห์ไปตามเนื้อหาข่าวที่เขานำเสนอเนี่ยมันก็สนุกเหมือนกันนะครับดูว่าเฮ้ยมันไม่เห็นจะมันข่าวนี้มันใช้ไม่ได้เลยไม่ได้เรื่องเลยมันไม่มีที่มาที่ไปอะไรเลยหรืออะไรแบบนี้นะก็คือการเสพข่าวสามารถเสพอย่างมีสติได้นะครับ ส่วนการนำเสนอเนี่ยมันก็นำเสนอไปตามที่ สำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานกันมาทีนี้ ผมเข้าไปดูในลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับก็มี มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันคือเขาทำโหวตนะครับทำโหวตก็คือถามแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยเห็นบอกว่าจำนวนก็เป็นหลักหลายพันคนนะนะครับหลักหลายพันคนว่าฤดูกาลใหม่ฤดูกาลหน้าเนี่ย นักเตะแต่ละคนเนี่ย คุณมองว่าอยู่หรือไปในใน ในความรู้สึกของคุณอยากให้อยู่หรืออยากให้ไปมีใครกันบ้างก็คือไล่มาหมดเลยตั้งแต่ประตูยันกองหน้าเลยนะฮะชุดใหญ่ชุดเล็กเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคำตอบมันจะมีแค่ว่าอยู่หรือไปมันเขาก็คิดออกมาเป็นสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสมมุติว่าสมมุติว่า พันคน อ่ายกตัวอย่างซาร่าให้อยู่สัก แปดร้อยคน ให้ไปสองร้อยคนก็เท่ากับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ยใช่ไหมฮะทีเนี้ยจำนวนมันหลายพันคนในการโหวตเนี่ยผมเอามาฝากกัน มันจะมีอยู่ สิบเอ็ดคน ที่ไม่ถึงครึ่งนะฮะที่เกณฑ์ให้อยู่เนี่ยไม่ถึงครึ่งก็หมายความว่า มติให้ไปอ่าเข้าใจใช่ไหมฮะคือถ้าผ่านครึ่งก็คือสอบผ่านเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือสอบผ่านคนที่เกือบเกือบจะคาบเส้นเหมือนกันคือเซฟฟานเดนเบิร์กนะฮะเอ่อ เรียกว่าการโหวตเนี่ยออกมาเซฟฟานเดนเบิร์กเนี่ยได้ ห้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือถือว่าผ่านก็คือพูดง่ายๆว่าแฟนบอลเกินครึ่งของ ที่โหวตเนี่ยหลายพันคนเนี่ยมองว่าเซฟฟานเดนเบิร์กยังให้อยู่ต่อถัดขึ้นไปเนี่ยจีนี่ ไวนาดุมกับซิมิกาส หกสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเบนเดวิส หกสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นาบีเกต้า หกสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พวกเนี้ยไล่ขึ้นไปเนี่ย แฟนบอลให้อยู่หมดแต่ว่าด้วยเปอร์เซ็นต์อาจจะแบบจากน้อยขึ้นไปนะลิสลิสวิลเลียมบ๊อบบี้นะฟิมิโน่เนี่ยไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าผ่านถือว่าผ่าน หกสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่แฟนบอลพันคนเนี่ยหก หกร้อยแปดสิบเก้าคนเนี่ยให้บ๊อบบี้อยู่ทีนี้คนที่ ผ่าน นะครับเอาผมว่าตีอ่าผมพูดแบบรวบๆไปอยู่ในเกณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะมีสองคนก็คือเจมส์มิลเนอร์กับเนโกวิลเลียมส์นะ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหกคนนะครับ ไม่ใช่หกสิ เจ็ด แปด เก้าคนนะฮะเก้าคน มีโอซานคาบักอาริซงเบเกอร์ควีวินเคเลเฮอร์ควีวินนี่ได้เสียงโหวตมากกว่าอาริซงอีกนะ โมเมดซาร่านี่ก็ แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แฟนบอกแฟนบอลบอกอยู่ต่อนะครับไม่ต้องไปโจโกเมสฟาบินโย พวกเนี้ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นแต่ว่าซาร่าฟาบินโยโกเมสเนี่ยไม่ติด top สิบนะสิบอันดับแรกนะครับที่แฟนบอลเลือกมาเนี่ย อันดับสิบคือแนทฟิลิปก็ยัง แปดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับเก้าตียาโก้อัลกันตาร่าแฟนบอลลิเวอร์พูลบอกว่าโอ้อยู่ต่อนะครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอันดับสิบฟานไดแปดสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่อันดับสิบขอไปอันดับแปดนะฟานไดทีนี้ที่เหลือเนี่ยอีกเจ็ดคนอยู่ในระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ ไล่ตั้งแต่ ฮาวิเอลเลียตนี่เอลเลียตเดี๋ยวจะกลับจากสัญญายืมตัวเนี่ยแฟนบอกอยู่ต่อไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับ เก้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถัดขึ้นมาครับซาดิโอมาเน่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เคอร์ติสโจน เก้าสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่จอร์แดนเฮนเดอร์สัน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับสามเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสองครับ แอนดี้โรเบิร์ตสัน เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้พูดง่ายๆว่าพันคนเนี่ย บอกล็อกโบอยู่ต่อ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะฮะและอันดับหนึ่งนะครับคือดิโอโกโชต้าครับ เก้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่ เพราะนั้นเนี่ยนี่คือในกลุ่มที่แฟนบอลลิเวอร์พูลมองว่า อยู่ต่ออยากให้อยู่ต่อในฤดูกาลหน้านะ อาจจะเป็น เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังถือว่าเกินครึ่งทีนี้มันจะมีนักเตะที่ได้เสียงโหวตเนี่ยไม่ถึงครึ่ง อยู่สิบเอ็ดคนนะครับ สิบเอ็ดคนผมจะไล่จาก มากลงไปน้อยที่สุดนะ คนที่ได้น้อยที่สุดเนี่ยคะแนนน้อยที่สุดเนี่ยได้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถ้าผมเป็นนักเตะคนนั้นเนี่ยผมคง น้อยใจเหมือนกันนะอ่ะ สิบเอ็ดคนที่ได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในสายตาของแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วก็บอกว่า ฤดูกาลใหม่ก็น่าจะย้ายขออ่าอยากให้ย้าย สิบเอ็ดคนนั้นมีใครบ้าง ออกเลตแชมเบอร์เลนคนแรกนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชอร์เอลมาติปคนที่สอง สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทาคุมิมินามิโนะนะครับ สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าผลงานจะดีกับเซาท์แฮมป์ตันนะ อันดับสี่คือแฮร์รี่วิลสัน สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เบนวูดเบิร์นนะครับ สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซอร์ดานชากิลี่นะฮะแฟนบอลบอกก็น่าจะถึงเวลาละ ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเชยี่โอโจ สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาโกกรูยิช สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อาเดรียน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลอริสคาริอุสเดี๋ยวจะหมดสัญญายืมตัวนะฮะแต่ว่าก็แฟนบอลบอก เอ่อ ปล่อยเถอะนะครับ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือคนเดียวที่ผมยังไม่ได้พูดนึกออกใช่ไหมว่าใครนะครับเขาคือดีวอกโอริกี้ครับแฟนบอล โหวตให้เขา เอ่ออยู่ต่อเนี่ย แค่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้น เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมองว่าถึงเวลาที่โอริกี้ควรจะ ย้ายไปเติบโตกับที่อื่นได้แล้วนะครับอันนี้มาฝากกันซึ่งอาจจะ อาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจกับ เรานะครับเราเนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยแฟนบอลเสียงโหวตให้ให้อยู่แต่เราอาจจะอยากให้ไปนะครับบางคนอยากแฟนบอลเสียงโหวตบอกให้ไปแต่ว่าเราอาจจะยังอยากให้อยู่ก็ได้นะ อืมก็ เอามาฝากกันนะฮะอาจจะ บางคนอาจจะเห็นด้วยบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับบางกับกับนักเตะใน ในในคะแนนของบางคนเนี่ยนะก็ว่ากันไปนะครับก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับสำหรับที่นี่ลิเวอร์ตูนก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆนะฮะเรื่องของการ์ตูนเนี่ยมีทุกวันอยู่แล้วเรื่องของไลฟ์นะครับคุณยักษ์คุณเต็กผมนะฮะทุกวันอังคารนะแล้วก็เรื่องของคลิปเนี่ยแต่ละคน อ่าคลิปนี้ก็จะมีแบบหมู่ด้วยนะทั้งสองอ่าทั้งสามคนหรือบางที อาจจะสองคนอะไรแบบเนี้ยนะก็เจอกันเป็นประจำนะครับทาง อ่า ทั้งเพจแล้วก็ YouTube ของเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันกด Subscribe กันนะครับตามสะดวกนะฮะวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ